สวัสดีครับ หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าการเจาะตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทคืออะไร และการเจาะตัดนี้จะช่วยให้มีการบาดเจ็บน้อย แผลเล็กได้อย่างไร เราลองมาฟังคุณหมอภูมิอธิบายภายใน 70 วินาทีกันดูนะครับ เรามาลองดูกันเลยครับ
ครับสำหรับการเจาะตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือนะครับ อาจจะเป็นวิธีการที่ฟื้นตัวได้ไวบาดเจ็บน้อยหลังเจาะตัดเพราะว่าเราจะจำกัดจุดในการเอาออกนะครับเพราะว่าเรามีในกลุ่มของเครื่องอัลตราซาวด์ในการมองเห็นว่าพังผืดนั้นมีปริมาณมากน้อยเพียงใดกดอยู่ตรงไหนเราตัดเฉพาะจุดที่กดออกก็เพียงพอนะครับเพราะว่าการผ่าตัดเฉพาะจุดเนี่ยจะทำให้ฟื้นตัวได้เร็วเอาของที่ไม่จำเป็นออกในเฉพาะที่เขาไม่จำเป็นเท่านั้นส่วนที่จำเป็นอยู่เนี่ยเราไม่ตัดออกนะครับซึ่งทำให้การบาดเจ็บน้อยหลังผ่าตัดก็ปวดได้น้อยลงการฟื้นตัวก็ฟื้นตัวได้ไวนะครับก็จะเหมาะกับในกลุ่มของผู้สูงอายุที่ทนการปวดไม่ได้นะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวหลายอย่างหรือในกลุ่มของนักดนตรีนักกีฬานะครับที่ต้องการฟื้นตัวเร็วหรือพนักงานออฟฟิศที่ต้องใช้ข้อมือบ่อยหรือแคชเชียร์นะครับการเจาะตัดไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหารมานะครับการบล็อกยาชาเนี่ยเราก็บล็อกเฉพาะจุดในจุดที่จำเป็นนะครับการบาดเจ็บจากการบล็อกยาชาก็น้อยนะครับ
ขอบคุณคุณหมอภูมิมากเลยครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ ลองใช้วิธีการเจาะตัดกันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการเจาะตัดกับคุณหมอภูมิ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ